ยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์กิจกรรมแล้วก็ส่งมอบประสบการณ์ดีๆนะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่มีความหมายแล้วก็ทรงคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติอยู่ตลอดเวลาสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ล่าสุดนะคะจัดงานแถลงข่าวโครงการ Amazing Thailand เอ็น เอฟ ที Season สอง เพื่อต่อยอดนำนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะมาใช้เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแนวคิด From เอ็น เอฟ ที to Trip ที่ได้ผนวกผลงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที นะคะมาเข้ากับแหล่งท่องเที่ยว โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากนายยุทธศักดิ์นะคะผู้ว่าการททท.พร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะอย่างนักแสดงหนุ่มเกียกวัฒธิกรนะคะนักแสดงช่องสามผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็สะสม เอ็น เอฟ ที เข้าร่วมงานณห้องโถงธนะรัชต์อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เราประสบความสำเร็จในการเปิดตัว Amazing Thailand เอ็น เอฟ ที ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นซีซั่นสองนะครับ ซึ่งกลับมานะครับบนแนวคิดก็คือพยายามจะกระตุ้นให้เกิดการเดินเดินทางท่องเที่ยวโดยอาศัยพฤติกรรมคนรุ่นใหม่นะครับที่สะสมเรื่อง เอ็น เอฟ ที มากขึ้นนะครับ ซึ่งปีนี้เรากลับมาง่ายขึ้นนะครับ ก็คือสามารถจะเก็บนะครับภาพความทรงจำซึ่งเราทำเป็นโพลารอยด์นะฮะ ได้ง่ายขึ้นโดยผ่านแอปพลิเคชันนะครับ มากขึ้นด้วยสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ปีแล้วเรามีแค่ ยี่สิบ ราย ปีนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น สี่สิบ รายและสำคัญที่สุดในส่วนของจุดเช็คอินต่างๆนั้น จากเดิมเนี่ยมีแค่ไม่กี่แห่งนะครับ ตอนนี้เรากระจายทั่วประเทศแล้วก็สามารถจะเช็คอินได้ทั่วประเทศเลยนะครับ และปีนี้สำคัญที่สุดก็คือเราให้ความสำคัญกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่เป็น expat ที่อยู่ในประเทศไทย เพราะมองว่ากลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่มีความสนใจเดินทางประเทศไทย และเขาเองก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่จะมีการบอกต่อถึงการท่องเที่ยวที่ประทับใจโดยผ่านเรื่อง เอ็น เอฟ ที นะครับนั้นกติกาง่ายๆนะครับโหลดแอปพลิเคชันยิ่งสะสมมากยิ่งยิ่งมี privilege มากขึ้น แต่ว่าในส่วนของ expat เองนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่เขาไม่เคยรับมาก่อนนะครับ เช่นการเข้าชมพระบรมมหาราชวังนะครับโบราณสถานที่สำคัญรวมถึงวัดวารามที่เป็นที่สนใจนะครับได้ส่วนลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางแห่งเนี่ยนะครับทางเราเองต้องการให้เขาไปเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเนี่ยเราให้เขาดูฟรีเลยนะครับจากการที่เขาเก็บ เอ็น เอฟ ที ในส่วนตรงนี้นะครับก็หวังว่าซีซั่นหนึ่งเรามีรายได้เม็ดเงินประมาณสักสี่สิบนะฮะสามล้าน ปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเรานะครับเป็นช่วงที่กลับมามีการเพิ่มกลุ่มสงกรานต์ขึ้นมาผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยล้านนะครับเม็ดเงินที่จะได้จากการโครงการนี้นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับเราอยากให้คนไทยเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้นะครับโครงการนี้จะอยู่ถึงแค่ รีบให้จบภายในวันที่สามสิบเมษายนนี้เท่านั้นรีบหน่อยนะครับยิ่งเที่ยวมากนะครับยิ่งได้รับ สิทธิประโยชน์มากขึ้นและที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้ท่านอาจจะเก็บเป็นภาพความทรงจำนะครับแต่ต่อไปในอนาคตผมเชื่อมั่นนะครับว่า Amazing Thailand เอ็น เอฟ ที นั้นจะมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับขอบคุณครับตัวเลขสงกรานต์เนี่ยนะครับปีนี้อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนะครับน่าจะกลับมาคึกคักเหมือนช่วงงานปีใหม่ที่เราจัดนะครับเเราคาดว่าประมาณเท่าไหร่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ล้านคนครั้งในช่วงนี้นะครับในประเทศส่วนเม็ดเงินเนี่ยนะครับคนหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีการใช้จ่ายต่อคนต่อทริปเนี่ยผมว่าง่ายๆมัน สามพัน สี่พัน บาทคูณเข้าไปเลยนะครับดังนั้นนี่ยิ่งออกไปเที่ยวมากยิ่งได้มากขึ้นแต่ก็แล้วแต่นะครับทางททท.ก็อาจจะขอให้ทุกคนระมัดระวังในเรื่องของการเล่นน้ำนะครับเนื่องจากเรื่องเราจบเรื่องภาวะแล้งนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยปีนี้นะครับค่อนข้างจะร้อนนะครับต้องระมัดระวังนะครับนะครับน้ำที่ <laughs> ก็อย่าไปสาดกันเยอะนะครับเราทานเยอะๆนะครับร่างกายจะได้ระบายช่วยระบายความร้อนจะได้ไม่เป็นฮีทสโตรกกันนะครับขอบคุณครับ
และสำหรับแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปเยือนเพื่อรับผลงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที นะคะมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ แห่งใน ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศ โดยคุณผู้ชมที่สนใจสามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะรวมไปถึง Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ